สวัสดีพี่น้อง
กินหอดอยู่
จั่งใด
เนี่ยทำมาก่อน โซ่ครับไม่มี
เอาโซ่เขาเจ้าเอามาให้มื้อนั้นเด็กกัด
นี่ครับ
อยู่ขาด
นี่ด้วยครับ
<laughs> แม่นอันนี้อยู่บ่
นี่แหละครับ
อันนี้บ่
แมคโครลากไปลากมาลากจมขาดปูดปาดปูดปาด
เอาเขาเจ้า
นาทีขาดมูลหมดแล้ว
แต่เขาเจ้าเอามาเราบ่ทันได้รถติดบ่แม่นติว่ามื้ออยู่อั่น เราลำอยู่อั่นอิหยังก็เซฟอิหยังก็
นั่นละเออเอาเข้ามาที่เซบันนะ
เออ
นี่ขาดมูลหมดแล้วนะ
อ๋อ
กูก็เกือบติดตอนแรกอ่ะ นี่มันย่ำย่ำหลายคันหลายเลย
อืมมันดินมันหลมอยู่
น่วมไปเรื่อย
ดินมันหน่วมไปเลย
ดินทรายเขาน่วมลงไปน่วมไปเรื่อย
คือบ่ติดหูแหนบเนาะติดบ่น้อยติดหูแหนบบ่ทั้งนั้น
อืม
บ่บ่
ก็น่าติดอะครับ ไม่ติดหรอกครับมันอยู่สูงอยู่
อืม
มันอยู่สูงแล้วรอมันลอยอยู่
เอาพอ ลองมึงอีกมั้ง
โอ้โห
ได้ขึ้นบ่แล้ว
ไม่ติดหรอก ใช่คือได้อยู่
<laughs> เอาลอง
เอาดีๆด้อเอาเที่ยเดียวเด้อ
<laughs>
ข้านที่ไทยเที่ย
ตามงานกันมันได้เด้อทั้งหน้าทั้งหลังเด้อ
เตะขาดเด้ เสียไปไหน ตีเข้าไปเลยนะตีเข้าไปเลยนะ
สเตย์ก็ขาดพี่น้อง
ตีไปแล้ว
สเตย์ก็ขาดมุ่นหมดแล้วผู้ใดเสียมาให้อีกก็เอามาเด้อพี่น้องเอ้ย
เออไม่ได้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 มันตีได้ เปิดออกไปก่อนตีดัน
ขึ้นอยู่ดอกเว้ยขึ้นอยู่ดอก
โสดเพิ่นเอามาให้มื้อนั้นก็ ก็ขาดแล้วว่าซั่น ขาดคอลอเคเลียเบิดแล้ว
สเตย์เนี่ยมันจะมาจังไหนวะน่ะ อืมมัดใส่โซ่เลยเหรอโลเหรอ
ล้านเปอร์เซ็นต์ น้อยมันไปต่อฟังกูหนีหน่อยด้วยเอาหน้ายางไหม
รอบไปแล้ว รอบสองขาแล้ว
เอาไปพี่น้องขึ้นขึ้น
อุ้มเลยนะนัด เฮ้ย อุ้มแหงเลยนะ
ปิดประตู
ไอ้เป็นก้อนเป็นก้อน
เฮ้ยปิดประตู
<laughs> ว่าท่านวางได้หลุด <laughs>
สเต็ป
มันหลุด
ขาดเว้ย
มัดสิบเจ็ดเลยไปมาไหมโอ้
<laughs> ว่าท่านได้วางนี่แต่เตะหลุด
ไม่ออก
<laughs>
เตะรถ มัดวะเนี่ย
แม่ดอกมันมัดปอดกันเขา
มันก็บ่อันนั้นดอกพี่น้องก็บ่จมหลายดอก ก็ขึ้น ไป ไปแล้วพี่น้องขึ้นแล้ว
ไปจ้าเลยครับ ดันไปบอกรถไถเขามาดันไหมเลยจ้าน
อยู่มันเป็นดินทรายพี่น้องมันก็อันว่าแต่อันนี้มันก็ขึ้นง่ายอยู่
เอารถไถมาดันไหมน่ะ
มันติดแล้ว แน่นแล้วมันติดแล้ว
มาเหยียบให้มันแน่นแล้วรถไถมันดันเหยียบให้มันแน่น แน่นแล้ว คนมันเศร้าอ่ะ
นวมลงมันแล่นหลายคันมันเลยนวมทางล่าง มันอันดินมันยังเปียกดินยังทางล่างมันยังเป็นน้ำอยู่
ดินมันน่วมแล้วเนี่ย
แม่นดิน
ปาดออกเลย
มันแล่นรถแล่นหลายคันมันน่วมล่าง
ปาดตัวนี้ลงไปปาดลงไปปาดลงไป
ปาดไหลไปเลยครับ
คนคนขับรถไถนะครับพ่อ
เบิ่งรถเชียงปาด
ปาดแล้วมันกองไว้
เออแมน
ปาดไหลไปยาว
ขึ้นได้แล้วพี่น้อง ขึ้นได้แล้ว สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะมาจะใส่ลูก กินข้าวแล้วบ่ <laughs> สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง